จางเจียเจี้ย 6 วัน 5 คืน วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวสะพานกระจกจางเจียเจี้ยกัน หลังจากที่เราทานข้าวเช้าที่โรงแรมแล้วนะครับ ทางทัวร์ก็จะพาเรานั่งรถบัสนะครับ เพื่อเดินทางไปสะพานกระจกจางเจียเจี้ยนะครับ ซึ่งสะพานกระจกแห่งนี้นะครับ เคยเป็นสะพานกระจกข้ามหุบเขาที่สูงที่สุดในโลกแล้วนะครับ ซึ่งในโปรแกรมที่เราไปเที่ยวนี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมเสริม ซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกคนละ 400 หยวนนะครับ หรือก็ประมาณคนละ 2,000 บาท ซึ่งเราก็ได้จ่ายไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรก ซึ่งช่วงที่เรามาถึงนะครับ ก็เป็นช่วงบ่าย 3แล้ว เพราะว่าเมื่อเช้านะครับ เราต้องไปเข้าร้านหยก ซึ่งเป็นโปรแกรมบังคับนะครับ
ตอนนี้ก็เกือบจะบ่าย 3แล้วคนเลยไม่เยอะ
หลังจากที่เราสแกนตั๋วแล้วนะครับ เราก็จะเดินเข้ามาอีกสักพักหนึ่งก็จะถึงจุดที่เราจะต้องใส่ถุงเท้า ซึ่งเป็นของที่อุทยานนะครับ เพื่อที่จะป้องกันพื้นสะพานกระจกไม่ให้เป็นรอยนะครับ ถุงเท้าก็จะมีหลายไซส์เลยนะครับ เด็กก็จะเป็นไซส์เด็กนะครับ ส่วนพวกเราก็จะเป็นไซส์ผู้ใหญ่ ซึ่งทางพนักงานเขาก็จะช่วยเลือกให้นะครับ สะพานกระจกจางเจียเจี้ยถือเป็นสถาปัตยกรรมที่สุดอัศจรรย์นะครับ สร้างอยู่กลางขุนเขาหินทรายในมณฑลหูหนานประเทศจีน ลองนึกภาพนะครับ การยืนลอยอยู่บนความสูง 300 เมตร จากพื้นหุบเขานั้นเป็นความสูงของตึกละฟ้า 100 ชั้นเลยทีเดียวนะครับ สะพานแห่งนี้ทอดตัวคู่ขนานไปกับแนวเขาซึ่งยาวกว่า
สูงไหมน้องสิง
430 เมตร เชื่อมระหว่างยอดเขา2ลูกนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถเดินลัดฟ้าได้เหมือนนกเลยนะครับ
สูงไหม
แต่ความพิเศษที่จะทำให้สะพานแห่งนี้โด่งดังไปทั่วโลกก็คือพื้นกระจกใส ซึ่งพื้นกระจกใสนะครับมีความกว้างถึง 60 เมตร ตรงกลางจะประกอบไปด้วยกระจกนิรภัยนะครับแบบหนามากแบบ Triple Layer นะครับหนา 3 ชั้นเลยกว่า 99 แผ่น ไม่ใช่แค่เดินชมวิวเท่านั้นนะครับ สะพานกระจกจางเจียเจี้ยนี้ถูกออกแบบให้ท้าทายความกล้า ซึ่งมันสามารถขยับได้เล็กน้อยตามแรงลมนะครับ และสามารถรับน้ำหนักคนได้ถึง 800 คนในเวลาเดียวกัน สะพานแห่งนี้นะครับเปิดตัวในปี 2016 ซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นการทำลายสถิติโลกเลยนะครับ ทั้งสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลก สามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดในโลก และกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ซึ่งห้ามพลาดเลยของจีน ซึ่งการที่ได้มาเดินบนสะพานกระจกจางเจียเจี้ยนั้น มันไม่ใช่แค่การเช็คอินนะครับ มันคือการท้าทายขีดจำกัดของความกลัวของตัวเอง เป็นการได้เห็นภูมิทัศน์มุมสูงที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ซึ่งทัวร์โดยทั่วไปนะครับ จะจัดโปรแกรมนี้ให้เป็นโปรแกรมเสริมนะครับ และต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเข้าชม แต่สำหรับผมนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆนะครับ ถ้าเรามาถึงจางเจียเจี้ยแล้วไม่ได้ขึ้นมาชมที่สะพานกระจกแห่งนี้นะครับ ถือว่าน่าเสียดายมากๆครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันจนพอใจแล้ว เราก็ต้องเดินกันต่อนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลมากประมาณ 15 นาที โดยที่ระหว่างทางนะครับ เราก็จะเดินผ่านระเบียงกระจก แล้วก็จะได้ผ่านจุดชมวิวสะพานกระจกนะครับ ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นวิวที่เราจะได้เห็นสะพานกระจกแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งสวยงามมากครับ ซึ่งแพ็กเกจที่เราซื้อไปในวันนี้นะครับ จะรวมการนั่งบอลลูนจำลองนะครับ ซึ่งจะมีแว่น VR 3 มิตินะครับ ให้เราใส่เพื่อที่จะได้ชมวิวของอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยนะครับ แบบ 360 องศาเลยครับ หลังจากชมวิว 360 องศาของอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยผ่านแว่น VR 3 มิติแล้วนะครับ ก็ได้เวลากลับนะครับ เราก็จะเดินผ่านทางเดิม ย้อนมาทางเดิมนะครับ ก็จะผ่านสะพานกระจกเหมือนเดิม ซึ่งเราก็แวะถ่ายรูปกันอีกรอบนะครับ พอได้เวลาทางทัวร์ก็พาเรากลับนะครับ โดยที่เราจะไปทานอาหารเย็นนะครับ ที่ภัตตาคารจีนเหมือนเดิม หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็ออกมาเดินชมวิวยามค่ำคืนของเมืองจางเจียเจี้ยนะครับ เป็นคืนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะอยู่ที่เมืองจางเจียเจี้ยนี้ ก่อนที่จะกลับประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆ เช้าวันรุ่งขึ้นอีกวันนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราแพ็คของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เช้านี้ทางทัวร์ก็จะพาเราไปชมพิพิธภัณฑ์ภาพวาดหินทราย
นี่เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดหินทรายของอาจารย์หลี่จินเชิงนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนทำเองหมดเลย ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาทรายแล้วก็วัสดุจากธรรมชาติอะมาแปะบนภาพวาด มันเป็นทรายแล้วก็พวกสีสีเขาบอกว่าเขาเอาหินสีมาบดแล้วก็มาแปะ
ซึ่งในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็จะมีภาพเขียนซึ่งเขียนด้วยวัสดุอุปกรณ์ทางธรรมชาติ เช่น หินสีกรวดทราย กิ่งไม้ ใบไม้ต้นหญ้านะครับ มาร้อยเรียงเป็นภาพวาดนะครับ ซึ่งดูแล้วสมจริงมีมิติมากๆเลยครับ
แล้วพวกนี้ก็คือหินที่เขาเอาไปบดและผสมสีเพื่อที่จะใช้ในภาพวาด สวยทุกสีเลย
จากนั้นนะครับทางทัวร์ก็จะพาเราไปทานอาหารมื้อกลางวันนะครับ ซึ่งเป็นอาหารมื้อสุดท้ายในเมืองจางเจียเจี้ยนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็พาเราเดินทางสู่สนามบินต้าหยงเมืองจางเจียเจี้ยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งเราจะกลับประเทศไทยโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง เครื่องออกประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ถึงประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับ
เอาของช่วยตัวเองมา
และสำหรับทริปนี้นะครับ จางเจียเจี้ย 6 วัน 5 คืนนะครับ เราไปกับทัวร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันอีกทีนะครับ ในทริปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ